สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสออนไลน์ของ Sweet De La Bua นะคะ เราจะมาแชร์สูตรบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็จะได้ลองไปทำกัน ชูครีมทำเป็น dome tower เล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปทำเป็นให้เค้กวันเกิด เป็นรับออเดอร์เค้กวันเกิด หรือว่าเป็นไซส์ใหญ่ๆ ใช้สำหรับงานแต่งงานก็ยังได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาลองทำไปด้วยกันนะคะ ชูครีมเนี่ยจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคที่สำคัญที่อยากจะให้แบบตั้งใจดูนะคะ แล้วก็ลองทำตาม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าชูครีมหน้าตาสวยๆแบบนี้มันทำยากไหม